ทีนี้มาดูเรื่องของผลกระทบนะคะ
นะ
ในภาคการเกษตรบ้างหลังจากที่นะคะมีการระบาดระลอกใหม่ของโควิดสิบเก้า
โอ้
นะคะ
ล่าสุดนี้เองนะฮะที่มีการระบาดมาแล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหภาคการเกษตรเราโดนจังๆเลย
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอาเอารอบแรกก่อนนะคะรอบแรกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้
นะฮะ ครับ
จี ดี พี ภาคเกษตรหดตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็บอกว่าจะต้องปรับตัวแล้วล่ะนะคะแนะนำเกษตรกรว่าจะปรับตัวยังไงขณะที่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะก็แนะนำเกษตรกรเหมือนกันว่าการปลูกพืชชนิดเดียวเนี่ยมันอาจจะอยู่ลำบากแล้ว
ครับ เหมือนต้องกระจายความเสี่ยงในในพื้นที่หนึ่งพื้นที่อาจจะต้องปลูกพืชมากกว่าหนึ่งชนิดนะฮะ
อืม ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ disrupt ทั้งทั้งวงการรวมถึงเกษตรกรด้านบ้านเราด้วย
มุมของประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกรนี่แหละนะคะก็บอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยภาคเกษตรกรรมได้รับผลกระทบมากโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังและอ้อยยกเว้นสินค้าปศุสัตว์นะคะแต่ว่าตอนนี้ปศุสัตว์ก็อ๋อก็ยังดีอยู่เนาะยกเว้นสินค้าประมงนะคะนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการขนส่งด้วยซึ่งมีอุปสรรคค่อนข้างมากค่ะเอาไปฟังเสียงของคุณประพัฒน์ปัญญาชาติรักกันค่ะ
นะ
อยากให้รัฐบาลเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นเจ้าภาพแก้ปัญหาเหล่านี้เช่นจัดจัดระบบ โลจิสติกใหม่ทั้งประเทศเลยนะครับในกรณีเกษตรกรที่มีผลกระทบจากโควิดนี่นะครับสามารถจะใช้กลไกของรัฐเนี่ยในการดำเนินการต่อไปได้ไง
ค่ะก็ประเมินว่าเหมือนกับว่าช่วงโควิดเนี่ยการเดินทางการขนส่งอะไรต่างๆมันค่อนข้างยากลำบากเนาะมันมีการแบบว่าปิดตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างเนี่ยนะคะทางประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะก็เลยบอกว่าถ้าหากสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็อยากจะแนะนำเกษตรกรก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องไปคิดแล้วว่าจะสร้างอาชีพเสริมอะไรได้บ้างเพื่อให้มีรายได้เข้ามาอย่างหลากหลายนะคะ
ครับ มันยากลำบากฮะ ครับ
นอกเหนือไปจากการปลูกพืชทางเดียวอาจจะต้องทำเกษตรแบบผสมผสานในพื้นที่ของตัวเองนั่นเองค่ะ